สวัสดีครับน้องสาว
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้พี่หน่อยครับผม
ค่ะ เพชรสโรชาลูกสายกองดินค่ะ
มีโปรแกรมชกวันพรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้ค่ะ
เจอกับ
มารีไฮค่ะ
น้ำหนักพิกัดเป็นไงบ้างครับ
พอดีค่ะ ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์
ไฟต์นี้เราชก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 เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ค่ะ
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบหก ร้อยยี่สิบหกประมาณห้าห้าห้าสิบหก
ค่ะห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดพอดี
ห้าสิบเจ็ดโล
ค่ะ
ไม่มีปัญหาสำหรับเรา
ไม่มีปัญหาค่ะ
การฟิตซ้อมไฟต์นี้เราเตรียมตัวการฟิตซ้อมกี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ยี่สิบวันได้
อ๋อที่ยี่สิบวัน
ค่ะ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกสายกองดินค่ะ
ที่ทางดินคู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครบ้างน้อง
มีไอด้าค่ะ ไอด้า แล้วก็เงาพระจันทร์ แล้วก็ดวงดาวน้อยค่ะ ไซดาเนีย
ก็คู่ปั้มคู่ซ้อมก็เพียบเลยไม่ต้องพูดถึง
เพียบเลยค่ะ
เจอกับมาริไอ
ค่ะ
ค่ายอะไรนะ
มารีไฮ ปิ่นสินชัย
อืมปิติชัย
ค่ะ
เคยศึกษาฟอร์มการชกของเขามาไหมครับ
เป็นมวยฝีมือค่ะเตะซ้ายเตะซ้าย
เป็นมวยฝีมือ
เตะขวาค่ะ มวยตีนจัดเหมือนกันค่ะ
เออ อาวุธที่ที่น่าจะสร้างความกดดันให้กับเรา คืออาวุธไหนครับของมาริไอ
เตะซ้าย เตะขวาเขาแหละค่ะ เพราะเป็นมวยสไตล์เดียวกัน
แล้วเรา มวยสไตล์เดียวกัน แล้วเราวางเกมวางแผนมาไงกันมาสู้กับเขาครับ
ค่ะ วันนี้จะตั้งรับค่ะ ไม่ถอยค่ะ
ตั้งรับไม่ถอย
ค่ะ
มีอาวุธไหนมาเป็นพิเศษไหมน้อง
มีค่ะ ต้องไปดูบนเวทีนะคะ
มาดูบนเวทีนะ
ค่ะ
ในผลงานล่าสุดของเราเราโชว์ฟอร์มไว้ที่ไหนครับน้อง
ที่ช่องแปดค่ะ
ที่ช่องแปด
ซุปเปอร์แชมป์ค่ะ
ซุปเปอร์แชมป์ไฟต์นั้นเป็นไงน้อง
ค่ะ ศอกกลับน็อกค่ะ
สอกกลับน็อกเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าฟอร์มสวยเลยเป็นไงบ้างครับมารายการ
ค่ะ
RWS ครั้งแรกครับ ความรู้สึก
ก็ ตื่นเต้นค่ะ เพราะไม่เคยชกราชดำเนินค่ะ
ไม่เคยชกราชดำเนินเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
เคยเคยเห็นแสงสีเสียงของ RWS RajadamnernWorldSeries บ้างไหม
เคยเห็นค่ะ
เป็นไงบ้างน้อง
ตื่นเต้นค่ะ
มัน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 แตก
มันยิ่งใหญ่อลังการค่ะ
มันแตกต่างกับกับกับ
แตกต่างกับ
เราเรารายการธรรมดาอย่างไง
ใช่ค่ะ แตกต่างมากค่ะ
มันทำให้เรามีกำลังใจในการชกมากขึ้นนะน้องนะ
สำหรับใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มั่นใจไหมพรุ่งนี้
ก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
ทำให้เต็มที่
ค่ะ
คิดว่าจะมีนับมีน็อกให้เห็นไหมครับ
มีค่ะ
มีนับมีน็อกให้เห็นด้วย
ค่ะ
อาวุธไหน คิดว่า
อาวุธน่าจะเป็นศอกค่ะ
น่าจะเป็นศอก
ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยที่รอติดตามเพชรโรชาลูกสังดินพรุ่งนี้หน่อยครับผม
ค่ะ ก็ฝากติดตามแม่ลูกสี่ด้วยนะคะ ถึงแม่ลูก ถึงแม่จะลูกสี่นะคะ แต่ร่างกายก็ไม่สี่แล้ว
โอเคครับ น้องขอให้โชคดีครับสำหรับวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ